อืม โอเคทุกคน ถึงตรงนี้แล้ว เราก็อยากที่จะขอบคุณคนคนหนึ่งนะคะ ที่ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่มีเราที่เล่นเกมนี้นะคะ ก็ขอโอกาสนี้ในการขอบคุณนะคะ คุณพี่พิชชี่นะคะ สตีเฟนโอป้าชนีพิชชี่สตีเฟนโอป้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ทุกคนจะรู้จักในชื่อไหนก็ตามนะคะ ขอบคุณพี่พีชี่มากๆนะคะ ที่สนับสนุนเกมนี้ให้กับสตรีมเมอร์ตัวไม่เล็กแต่ยิ่งใหญ่นะคะ หมายถึงตัวใหญ่นะคะ ให้ได้เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้สักอย่างสามสามเนี่ยแหละนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นเกม turn-based ที่ดีที่สุดละมั้ง <laughs> เพราะว่ายังเล่นไม่ได้ไกลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คือคุณพี่เขาสนับสนุนมาในราคาเต็มแบบว่าราคาแบบไม่หักลบกบนี้ไม่หักลบอะไรเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะคะ อาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ตบมือนะ แต่เราสามารถตบมือให้เองได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ Nice photo yeah she she is the sponsor she is a big sponsor to give me to play this game. I am really appreciate about this, and you guys can uh go to follow her at um I will shout out her her tweet. Okay. Um I think I can. Yeah, it's that's her. This is her นะคะ Go to follow her and enjoy her streaming. But maybe sometimes she have a lot of work. <laughs> I don't I don't know uh S O is gonna is gonna work or not, or maybe just blah blah blah. Okay ค่ะ That's it ค่ะ That's it <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พีชชี่มากๆนะคะ ที่สนับสนุนเกมนี้ให้นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าแบบดีใจที่มีคุณพี่ support นะคะ เออ ก็เราก็จะเล่นเกมนี้อ่า I will play this game. I don't know when it's gonna end, but yeah, it's my time. <laughs> It's my time to play this game. And actually จริงๆแล้วเราอายุ สามสิบสอง <laughs> เพราะงั้นเราก็ถือว่าเราคือหน่วยสำรวจที่ สามสิบสาม เว้ยทุกคน เราคือหน่วยสำรวจที่ สามสิบสาม เพื่อที่จะไปสำรวจว่าทำไมมันถึงเกิดอะไรขึ้น แบบ this game is made for me because I am thirty-two now. Be- and I'm gonna go to expedition to find the way to lift the curse of Lumiere and maybe kill the Paintress or something. Uh-huh. Okay. <laughs> It's matching for me so much. And yeah. Okay. Let's go to the game. Let's continue to the game. Yo. Bro. Hey. I I I will cut this this scene. I will cut this scene in uh in highlight to give it uh to to her. ถ้าเล่นไม่จบปีหน้าโดนกอมหมาดแน่โอ้ <laughs> Yeah, if I can't play it maybe to the end next year, I'm gonna blip. โอ้อ่ะต้องบอกงี้ก่อนว่า ต้องบอกงี้ ขออนุญาตในการพูดตรงนี้เลยนะว่า คือ คือ สำหรับ แพ็คที่พี่พิชชี่สนับสนุนมา อ่า เป็นแพ็ค ธรรมดาราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไทยนะคะ แต่ว่าเราไปหาซื้อตัวที่ลดราคาจากร้านค้า Gamergate อ่ะก็ได้ลดราคามานิดนึง แล้วเราก็เพิ่มส่วนต่างไปทำให้ เอ่อ ได้เซตที่เป็น เอ่อ Deluxe Edition มานะคะ ก็ ก็เลย ดีใจมากที่แบบว่า เออ ได้ Deluxe Edition มาด้วย ถือว่าเป็นการลงทุนที่ที่คุ้มค่ะ แล้วก็ เราขอไม่ เราขอไม่การันตีนะคะ ว่าเราจะเล่นจบทั้งหมดใน live stream เราอาจจะเล่นจบแบบนอก stream แบบเล่นเล่นไปเรื่อยๆนอก stream อะไรอย่างเงี้ยของเรานะคะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเล่นจบจริงๆอ่ะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตัวเกมต่างๆที่ที่ได้เล่นมาทั้งในและนอก stream นะคะ ก็ รอได้เลยเพราะว่าปีเนี้ยเราคิดว่า จะเราคิดว่าถุย เราคิดว่าจะน่าจะมีคอนเทนต์ลงในช่อง YouTube ค่อนข้างจะ เยอะเลยแหละ จริงๆจริงๆคิดไว้หลายหลายคอนเทนต์เลยที่ที่ที่อยากจะลงนะ เออ